สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของ มิวสิคเดอะซัน นะคะ วันนี้มิวจะมาทำนายดวงภาพรวมในช่วงเดือนมกราคม 2568 ให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎ รวมไปจนถึงผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวม มิวไม่ได้เจาะจงดวงใครเพียงดวงเดียว เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งตรงและไม่ตรงบ้างนะคะคำทำนายไหนที่ตรงไม่ว่าจะดีหรือว่าไม่ดีให้คุณนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวของคุณเอง ส่วนคำทำนายไหนที่ไม่ตรงให้ปล่อยผ่านได้เลย นั่นแปลว่าไม่ใช่ดวงของคุณค่ะ และถ้าใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ชอบสไตล์การอ่านไพ่ของมิว สามารถทักมาหามิวได้ที่ด้านขวาบนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมิวใส่ข้อมูลไว้ให้ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาพบเจอมิวเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูเป็นแรงผลักดันให้กับมิวด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ เสียงมิวอาจจะแห้งๆแหบๆหน่อยนะคะ พอดีว่า มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มสับไพ่ไปพร้อมกันนะ ชาวราศีกรกฎนะ ตั้งสมาธิตั้งจิตส่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะ ขอดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้นะ ว่าดวงของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นยังไงในช่วงเดือนมกราคมนี้นะ 1 2 3 เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะเหงาๆนะคะ รู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครนะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยพยายามหาข้อมูลหาความรู้พยายามศึกษาสิ่งใหม่ๆอยู่ด้วยก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้ครบทั้ง 10 ใบกันแล้วเดี๋ยวมิวมาทำนายดวงให้กับคุณพร้อมๆกันค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอ้โห ชาวราศีกรกฎ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่เงียบๆสับสนในตัวเองนะ แต่แบบว่าปิดท้ายเดือนเนี่ยได้ปังมากนะ เรื่องงานเรื่องเงินนี่คือโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะ ในตำแหน่งแรกนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน มิวมองว่าในช่วงเดือนนี้นะ คุณจะรับผิดชอบอะไรเนี่ยเยอะมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณเป็นหัวหน้างานนะคะ คุณอาจจะต้องเข้าไปดูแลบริวาร เข้าไปจัดการ เข้าไปเคลียร์ปัญหาต่างๆ ให้กับลูกน้องหรือว่าบริวารของคุณนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเขาจะมองเห็นความกระตือรือร้นและก็ความขยันของคุณนะ เพราะฉะนั้นให้คุณทำทุกอย่างตรงนี้ออกมาให้เต็มที่นะคะ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีต่อคุณข้างหน้าถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันอาจจะได้ผลตอบแทนกลับมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่แต่ก็อยากให้คุณนะคะทำมันต่อไปนะมันจะมีโอกาสดีๆตามมาในโอกาสถัดไปเองนะคะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าดวงงานเนี่ยจะมีคนเขาเอาคุณนะคะไปจุกจิกจุกจิกนินทากันนะถือว่าเป็นเรื่องปกติมากสำหรับมนุษย์โลกสำหรับสังคมนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณมองผ่านตรงนี้ไปให้ได้ถ้าหากว่าคุณเอาจิตของคุณไปโฟกัสนะคะมันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อบั่นทอนจิตใจนะคะกลับบ้านมาแล้วก็ต้องเอาความเครียดพลังงานลบๆเนี้ยมาสู่คนที่บ้านอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้นะแนะนำว่าอะไรที่เราได้ยินมาอะไรที่เรารับฟังมาให้เราปล่อยทิ้งไปเลยให้มองผ่านให้มันเป็นฝุ่นให้ได้แล้วตัวคุณนะคะจะรู้สึกดีขึ้นจะสามารถจัดการเรื่องงานสามารถทำทุกอย่างให้มันออกมาได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะยังไงชาวราศีกรกฎนะฝึกทำสมาธิหรือพยายามหากิจกรรมอื่นๆทำอย่าไปใส่ใจคนรอบข้างมากโดยเฉพาะเรื่องคำพูดคำนินทานะคะมองผ่านให้ได้แล้วคุณจะแข็งแกร่งในการทำงานมากขึ้นค่ะถัดมานะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเลื่อนขั้นมิวมองว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะการโยกย้ายเนี่ยถ้าโยกย้ายไปแล้วนะมีแนวโน้มที่คุณจะต้องเข้าไปรับผิดชอบนะคะหรืออาจจะไปพบเจอปัญหาอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยบั่นทอนจิตใจเพราะฉะนั้นแนะนำว่าในช่วงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนโยกย้ายจะดีที่สุดนะหรือใครนะคะกำลังรอคอยงานใดๆอยู่มิวมองว่ามีโอกาสสำเร็จแต่ในช่วงแรกๆนะคะอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอย่างที่คุณต้องการมากนักก็ขอให้คุณนะคะอดทนและทำต่อไปนะช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะหนักเกิดความเครียดเกิดความท้อนะรู้สึกแบบว่าสับสนลังเลใจว่าเรายังจะคงทำต่อไปดีไหมหรือเราควรจะออกหาที่ใหม่ดีนะไพ่บอกว่าในช่วงนี้อดทนนะคะอดทนและทำต่อไปเห็นไหมไพ่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะไม้เท้าขึ้นมาคือคุณต้องอดทนและพิสูจน์ตัวเองให้ได้หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยดวงงานของคุณจึงจะเริ่มดีขึ้นนะคะชาวราศีกรกฎสำหรับใครที่มีธุรกิจมีงานเสริมอยู่มิวมองว่ายังสามารถที่จะประคับประคองต่อไปได้อยากจะขยับขยายอยากจะลงทุนกับใครสามารถทำได้เช่นกันนะคะจะเป็นเพื่อนก็ได้จะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรืออาจจะเป็นคู่ค้าสมาคมอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันยิ่งถ้าเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะจะยิ่งเสริมดวงทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่เสริมอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะถือว่าในช่วงนี้เนี่ยการลงทุนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะต้องดูในเรื่องของเอกสารนะคะผลประโยชน์ต่างๆให้ชัดเจนนะจะทำให้คุณเนี่ยไม่ตกไปเป็นเหยื่อของใครในเรื่องผลประโยชน์นะคะ ถัดมานะคะสำหรับเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่า ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เป็นช่วงที่มีนู่นนี่นั่นเข้ามาให้คุณใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเลย มันจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎพยายามวางแผนให้ดีนะ ว่าเงินก้อนไหนใช้ทำอะไร อย่านำมาใช้ปะปนกัน อะไรที่คุณกำลังอยากได้อยากมีในตอนนี้แล้วใจคุณคิดว่าเฮ้ยจะซื้อดีไหมจะไปต่อดีหรือเปล่า ถ้าคุณมีความลังเลใจแบบนี้แสดงว่าเป็นสัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแล้วนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนของคุณ ท่านกำลังคอยบอกคุณคอยชี้นำคุณอยู่ว่าอย่าพึ่งนะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรตอนนี้ลงไปเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบในเรื่องการเงินเห็นไหมคุณจะรู้สึกหนักนะคะรู้สึกเหนื่อยหนักอกหนักใจในการเคลียร์ปัญหาเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นอะไรที่คาดหวังไว้อย่าเพิ่งรีบร้อนได้มา ให้คุณค่อยๆประคับประคองไปก่อน จดไว้ในลิสต์ไว้ก่อนนะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ แต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้หักห้ามใจไว้ก่อนจะดีที่สุด อย่าเพิ่งรีบใช้เงินก้อนใหญ่นะ มันจะยิ่งรัดตัวคุณแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย ลำบากในภายหลังนะคะถัดมานะคะ ถ้าคุณกำลังรอคอยเงินก้อนไหนอยู่ที่มาจากความพยายามในการทำงานนะคะ มาจากเงินโบนัสเงินพิเศษต่างๆเนี่ยมิวมองว่ามีโอกาสที่จะได้มานะ แต่มันอาจจะได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะค่ะ ชาวราศีกรกฎคุณต้องเดินเรื่องบ่อยๆนะคะ ติดต่อสอบถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มันจึงจะได้เงินจำนวนนี้มาอย่างเต็มที่นะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาดนะ มีแนวโน้มที่เงินหรือผลประโยชน์ของคุณตรงนี้มันจะหายไปครึ่งๆได้เลยนะคะ ถัดมานะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับคนโสดเนี่ยมิวมองว่าคุณนะคะจะได้พบเจอคนที่เขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับการใช้ชีวิต มีความเครียดมีความกดดันหรือช่วงจังหวะณตอนนี้ที่คุณเจอกันเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยังไม่ค่อยดีนะมันเหมือนมันเป็นอุปสรรคมันเป็นบททดสอบต่างฝ่ายต่างมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีถ้าคุณทั้งคู่เนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันไปได้เห็นไหมคะมันสามารถที่จะสร้างครอบครัวได้แล้วก็ไปต่อกันได้แบบยาวๆแต่ในช่วงนี้เนี่ยมันจะหนักอกหนักใจทั้งสองฝ่ายอะค่ะมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะพบเจอกับอุปสรรคและทำให้ความรักของคุณไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่มันมีทิศทางที่จะมีคนดีๆเข้ามานะคะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับคุณนะหรือว่าพบเจอเรื่องราวปัญหาชีวิตเนี่ยใกล้เคียงกับคุณเข้ามาในช่วงนี้นะคะยังไงก็ลองเปิดอกเปิดใจคุยกันดูนะอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ในอนาคตนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วบ้างช่วงนี้คนรักของคุณค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็โฟกัสอยู่กับปัญหาของเขามากๆเลยมันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะแสดงออกไม่ค่อยที่จะโรแมนติกนะคะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองนะคะคุณก็เอาแต่เก็บตัวนิ่งเงียบนะคะมีอะไรก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกส่วนเขาเองนี่ก็พยายามแก้ไขในส่วนของเขาโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคนรอบข้างนะคะความสัมพันธ์มันเลยดูเป็นแบบเอื่อยๆเฉยๆนิ่งๆตัวใครตัวมันซะมากกว่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะว่าเขาเนี่ยยังรักเราอยู่ไหมเขาเป็นอะไรนะคะในตอนนี้เนี่ยที่เขานิ่งๆเฉยๆเนี่ยเขารักเราอยู่จริงๆหรือเปล่านะ อ่ะสำหรับคนมีคู่นะคะไพ่อยากบอกอะไรนะ เติมเต็มนะคะ ใบที่2เข้มงวดอ่ะใบที่3วางแผนเนี่ยค่ะเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของเขาปัญหาของเขานะคะแต่ใจของเขาเนี่ยคือยังอยากมีคุณอยู่ยังรักคุณอยู่เต็มหัวใจเลยนะแต่เขาอะอยากที่จะทำให้อนาคตของเขาและคุณนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นในช่วงนี้เขาเลยแบบค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับตัวเองนะ วางแผนหลายอย่างนะคะมันเลยทำให้เขาอะค่ะไม่ได้สนใจคนรอบข้างเห็นไหมเขาเอาแต่มุ่งเน้นไปในสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้นะคะเลยทำให้ความรักไม่ค่อยที่จะอ่อนโยนหรือสดใสสักเท่าไหร่แต่ใดๆก็คือเขายังรักและทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อคนรักของเขานะคะถัดมานะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภสิ่งที่มิวมองเห็นนะคะก็คือในเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางมีทิศทางที่ดีมากจะมีโอกาสใหม่ๆรอคุณอยู่นะคะถ้าได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือเดินทางไปติดต่อสิ่งใดๆเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะแล้วก็ถ้าเป็นโชคลาภในการเสี่ยงดวงเนี่ยอาจจะเน้นเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆค่ะจากบริวารคนใกล้ตัวที่เรารักและเอ็นดูในตอนนี้ก็ได้แล้วเรามาดูไพ่ตัวเลขอีกสัก3เลขกันดีกว่านะคะว่า ดวงของคุณนะคะมีเลขเด่นอะไรบ้าง ใบที่1เลข9นะคะ ใบที่2เลข5และใบสุดท้าย เลข0นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้มาจนจบนะก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปที่มิวจะนำมาให้คุณได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะวันนี้ต้องไปแล้วค่ะขอขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ